มาจากพี่น้องมื้อนี้มากินข้าวเปียกเวียงจันทน์ แบบยั่วๆ
ต้มข้าวเปียกพี่น้อง ยกบ่ได้มันสิ มันสิเหี่ย
กินเป็นถาดกินเป็นกะละมังเลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อมาเด้อกินต้มข้าวเปียกเวียงจันทน์เส้นเหนียวนุ่ม อันนี้คือผัก
อืมผัก
ผักกับ
บักพริกนำ
ผักหอมรวมบ้านเฮานะ โอ้ย
ซีดแล้ว ยังไปกินอยู่ซีดแล้ว
แซ่บ กิน กินแบบ สูตรดั้งเดิมเลย กินมาจากประเทศลาวเลยกินเนี่ย มาเด้อพี่น้องเด้อ ต้มข้าวเปียก ข้าวเปียกเวียงจันทน์ อืม เส้นเหนียวนุ่มเนาะ
อืม ไม่รู้แล้วยังไปกินอยู่
ยังไม่กินเหรอ ผักหอมหอม ผักหอมรวมบ้านค่ะ
มันเป็นสะระแหน่เนาะ
อืมโอ้ย
เขาเอิ้นมิ้น
มีเนาะ
อืมมิ้น
อยู่บ้านเอิญหอมรวม
ผักมิ้น ที่เขาไปเฮ็ดยาสีฟันนะพี่น้อง
ไม่หรอ
อืม
ดูเส้น เส้นข้าวเปียกเวียงจันทน์ อืม แต่มะพริกเนาะ
หืม มักเผ็ด
อืม เสียอย่างหนึ่ง ผมมีกะปิ ถ้ามีกะปินี่ก็สิลาวคักเลยแหละ
นี่ก็ลาวครับเป็นนี่ก็
อืม
คนลาวเนาะ ก็ลาวคักกัน นี่พี่น้อง
มักอันนี้มากเลย
แกงบักพริก
สะระแหน่
อืม
อยู่บ้านน้องรถแบบนี้ แล้วก็ตัก มันจะหอม หอมมากมาย
อืม อืม ฮ้อน
รสจัดปะ
ฮ้อน ต้องกินร้อนๆด้วยนี่ เย็นนะบ่แซ่บ
อืม อืมเลือดกระแจบเลือดบ่แข็ง เลือดนุ่ม
แต่มันเลือดเมียแซ่บกว่านี้อีก
เคยกินนะบ่
<laughs>
โดนๆเทื่อที่เจอสาวโอกับบ่าวพัดเป็นพี่น้องเด้อ สาวโอบอกคอยวาง สาวโอทำงาน
อืม
บ่าวพัดบ่มีงาน
นอนอย่างเดียว
นอนอยู่ห้องอย่างเดียว
เป็นเมียเลี้ยง
อืม บางผู้นอนกับผู้เฮ็ดงานบางโต แกงหมกเผ็ด
เพิ่งมาบ้านสิกินซุเบิ่ง
หอมพักเลยหอมหอม
สิกินแบบแซ่บๆซุเบิ่งพี่น้อง นี่ มักเผ็ด แต่บ่เผ็ด
<laughs> หมักเผ็ดแต่บ่เผ็ด ประเทศไทยเรียกอะไรหมักพริก
บักพริกปลอมพี่น้อง สี่หน่วย บ่เผ็ด
กินเลือด อืม
อืม อืม
พริกขี้หนูก็มีนะ อันนั้นของจริง
บ่เข้ากัน
อ๋อสองคนนี้กินผักเก่งไงผักทาดยังกินเมื่อไหร่
อืม แซ่บ
ใช่ปะ
อืม
อืม บินตรงจากเวียงจันทน์เลยนะ
แม่น
สดสดฮ้อนๆเลย
อันนี้เส้นสดเด้พี่น้อง
เป็นสดเส้นเวียงจันทน์
แม่น สั่งได้เด้อ ผู้ใดได้สั่งได้เลย
สั่งทางไหนล่ะคุณพี่
สั่งนำร้านอื่นบ่แม่นอยู่นี่ อยู่นี่บ่มีขายอยู่นี่
สั่งอยู่เวียงจันทน์
อืม
<laughs> เพิ่นว่าอยากให้เพิ่นขายเนาะสั่งเลยเด้อ
อืม
ว่าเขาถามมาสั่งทางไหนอ้าย สั่งอยู่เวียงจันทน์นะน้อง
สั่งนำคนขายเด้อ อันนี้ก็ซื้อคือกัน
สองคนยังกินรสจัดเลย จัดจังพวงเลยอะ อืม
หมกเผ็ดออกฤทธิ์เหรอ
กินผักกันเก่งมาก เราก็มีผักเติมเรื่อยๆ เพราะเรากินแบบบุฟเฟ่ต์ ผักเราก็จะมาเรื่อยๆ
มันฮ้อนพี่น้อง
กินบะฮอนพรความเมา บ่ฮ้อนมันกับบ่แซ่บเลยเนาะสดน้ำมันฮ้อน ข้าวเปียกเวียงจันทน์
บ่น่ามาเด้อ ว่าเป็นหยังคือบ่กินคนละถ้วย
กินน้ำกันมันจึงแซ่บ
บ่ย้านเป็นนั่นเป็นนี่บ่ ก็ยังว่าเป็นผัวเมียกัน
เลือดหยัง
<laughs>
กูด่ามาก็ด่ามาเก่งเก่งเนาะ กินข้าวหัวเดียวกันก็ย้ายเป็นนั้นเป็นนี่ แล้วบ้านนั้นกันนะนะบ่เป็นหรอ นะ
อืม
กินข้าวกับยานเป็นบ้านนั้นกันบ่เป็นบ่ นั่นละยังครับ กระเพราเนี่ยหอมพี่โอ๊คพี่ใจ
ว่าแม่นสิน้อยๆบ่น้อย
อืม
บ่น้อยแหล้วเส้นโลหนึ่งพู้นเนาะ
สองคนนี้เขาเปียกโลนึง
อืม
เลือดก็คักเลือดนุ่มๆเลือดบ่แข็งเลือดสดๆ ปาดเอาจากเบ้าพัด
หยิบมาบางอย่างอยู่หัวนี่
<laughs> อืม เข้ากันกับผักผักหอม มันบ่คือผักอัน สะระแหน่กรุงเทพเลยพี่น้องมันหอม
อืม
สะระแหน่กรุงเทพไม่หอมเนาะเฉยๆอืมอันนี้มันหอม
หิว นี่ มันหอมน้ำมันนี่ นี่
อันนี้จะพูดว่าพักอย่าง
เอาทิมมันนี่อันนี้
พักหอม
อันนี้ยาอันนี้
พักหอมเกลือ
เมียนดอกยา
พักหอมเกลือเดี๋ยวตัดปนมาเนี่ย
ไปกินในเบิ่งดูเอา
มันกินมันก็ต้องลวก
อืม
อืม กินหมูยอ
อืม ตัวบ้าพากินแล้วในบอล มันอยากได้ผัวใหม่
อืม ก็ยังได้ผัวไม่ยังไงนะ
อืม
ผัวเก่าแหละมันก็จำเจ ได้ผัวไม่มันก็ตื่นตาตื่นใจ ตื่นเต้น มีแผลได้แน่ค่อยเอาผัวไม่คอมเมนต์บอกเขา
อืม
คอยฟ้าป้าว่าพัดไปเอา เตรียมตัวได้เมียไม่เด้อเจ้าเด้อ ก็จะเอาผัวใหม่คือกัน
ตอนเดียวก็ยังแจกของก็ยังแจกเขาฟรี
เฮ้ย ธรรมดาล่ะ
ของคอย อืม
นาเดชน์เนาะ
อืมยาย่า
เออบึงยาย่านะ ผู้บ่าวแชทมาจีบมือละสิบคน
อืม
สดน้ำมันหอม อืม
อืม
แซ่บ
เป็นไง เป็นไร
ให้กระดูกไก่นะ
เออดู
ข้าวเปียกไก่ มันกับกระดูกไก่ก็บ่ได้ว่าตีนไก่เพิ่นว่าแห้งกระดูกไก่เออ บอกแห้งกระดูกไก่เออมันแต่กระดูกแต่ว่า
หืมเปื่อย
อืมบ่เปื่อยยังไงนะเพิ่นตุ๋นมัดมือเนี่ย ตุ๋นไปตุ๋นมาแกตับ เฮ้ยแกะหมด ไงย้อนเบาผัดมา แก๊สเป็นอย่างวะจักได้ค่อยบ่ฮู้อ่ะ เขาบอกว่าแก๊สเมิดค่อยสิได้ไปเปลี่ยนนะแต่ว่าค่อยบ่ฮู้ ค่อยยังบ่ได้ไป บ่แม่นหยังค่อยยกถังแก๊สบ่ขึ้น บ่ถังแก๊สแล้วใหญ่กว่าค่อยพุ่นน่ะ ไม่ค่อยไปยกถังแก๊สปื๊ด
อืม ยิ้มไหมเนี่ย
อ่ะตอนแรกว่าอยู่บ่อิ่มดอกเพิ่นว่า เนี่ยเขาเอิ้นกล้องเขาน้อยค่ะแม่
อืม
อืม
ขาเมีย
ดันแต่บ่อิ่มสุดท้ายบ่อิ่มมาได้